รอคนจะมาคนจะมามองตา รอใครจะมาใครจะมาดูแล รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้หวังว่าที่เนี้ยแค่ได้พบเจอชายพอมีเธอมามีเธอมาวนเวียน เธอยังเนียนยังเนียนกันไป มองตากันไปมองกันมาทีไร จะทำยังไงเธอในใจ spark วิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก ก็โสดโสดอยู่ตรงนี้อยากโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ที่โน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูและท่าทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่พี่เกเรน้องก็คง say no นอนตอนกลางคืนมันก็ยังเซ็งเซ็งพอตอนกลางวันมันก็ยังซึมซึมใครจะมีใครที่จะให้คิดถึงซึ้งแล้วก็ซึ้งแล้วก็ครึ้งหัวใจพอมีเธอมามีเธอมาวนเวียนเธอยังเนียนยังเนียนกันไปตามองกันไปมองกันมาทีไร จะทำยังไงเธอในใจ spark วิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอทุกครั้งที่ได้เจออยากมีความรัก ก็โสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ที่โน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูและท่าทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่พี่เกเรน้องก็คง say no ก็โสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ที่โน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโด เข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดก็โสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ที่โน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูและท่าทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่พี่เกเรน้องก็คง say no ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะสำหรับน้องจุ๋ยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จุ๋ยนั่นป้ายไฟของจุ๋ยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้ว เอาป้ายไฟช่วยกระพริบเยอะๆหน่อยได้ไหมคะเออ เฮ้ยนี่นี่มาเล่นคอนเสิร์ตกันแล้วอ่ะ
ค่ะ
มีทั้งดอกไม้มีแบงค์
เดี๋ยวมีมีแบงค์ด้วยอ่ะพี่อ้อม
เฮ้ยแล้วไม่ใช่น้อยด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยแบงค์ดอลลาร์
เฮ้ย แบงค์ดอลลาร์ด้วยนะเฮ้ยแรง
อ่ะ อ่ะ
ร้องเพลงมาตั้งนานยังไม่เคยได้แบบนี้เลย คิดถูกแล้วที่เลิกอาชีพ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยชนงงเอ้า โอ้โหเยอะเดี๋ยวพี่ย่อมช่วยค่ะจากเคยนักเป็นนักร้องเป็น backstage ให้ก็ได้ค่ะอ่ะได้ทุกอย่างเลยตอนนี้ นี่เป็น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตาเห็นแล้วที่อิจฉาแล้วเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว นะ
พี่เป็นเป็นพี่เป็นถือให้ไหมคะอันเนี้ย
นิดนึง ได้เอามาสักพวงไหมคะพี่อ้อม
ถือให้แล้วก็ไปคืนด้วยค่ะเนียนๆแหมน่าน่ารักนะคะเวลามาร้องเพลงแล้วมีป้าย
ค่ะ ใช่อ่ะเป็นกำลังใจเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนที่ไม่ได้ร้องเพลงดีหรือว่ามีอาชีพร้องเพลงนักร้องพอเป็นนักแสดงมาร้องเพลงมันก็รู้สึกแบบเกรงๆแต่ถ้ามีกำลังใจดีๆแบบนี้เราก็แบบเต็มที่
ให้ใครจะ นะคะเรามาร้องเพลงโสดนี่โสดไหมคะ
ค่ะ โสดค่ะโสด
ตกลงโสดตามข่าวใช่ไหมคะ
โสดตามข่าวค่ะ
แล้วมีใครจีบไหมคะ
<laughs> รออยู่ค่ะรออยู่
อ๋อ
มันหายากค่ะมันหายากตอนนี้ก็เริ่มกุ้มใจแล้วค่ะ
อ๋ออ่านในข่าวก็ไม่ยากมากนะคะ
เอ้ย เหรอคะ
พี่พี่ก็อ่านตามข่าวแล้วค่ะแหมพี่ก็พูดไปเรื่อยแต่ว่าแต่นักร้องคนต่อไปจะเป็นใครล่ะคะทำไมจะสูงท่วมหัวเนี่ย
ค่ะ ทำไมจะสูงขนาดนี้ล่ะก็
ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วล่ะค่ะ
ต้องบอกว่าหล่อมาก
หรือว่าอ้อมเตี้ยก็ไม่รู้นะคะเขาถึงไมค์สูงขนาดนี้
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเขาอาจจะปรับลงมานิดนึงแล้วสูงขนาดนี้เลยเหรอคะพี่คนต่อไปเนี่ย
คงจะต้องปรับสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
น้องจุ๋ยเดี๋ยวก่อนนะก็ก่อนที่พี่อีกคนหนึ่งก็จะมาอ้ำถามน้องจุ๋ยนิดนึงว่าน้องจุ๋ยเองก็ต้องร่วมงานกับแพรวมาพักแบบเขาเรียกยาวนานแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ใช่ค่ะตั้งแต่เข้าวงการนะคะก็มีทั้งถ่ายปกถ่ายข้างใน
จำได้ไหมคะครั้งแรก เลย
มาร่วมงานนะคะครบรอบแพรวต่างๆนะคะอาจจะมีเดินแบบให้บ้างแต่มีครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้มาร้องเพลงกับคอนเสิร์ตแพรวค่ะ
นะคะ
ซึ่งก็ตื่นเต้นแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะการที่ได้ทำงานกับแพรวถือว่าเป็นเป็นเกียรติของจุ๋ยในวงการนี้สำหรับวงการนิตยสารค่ะ
เพราะว่าเราก็หลายๆคนก็โตมากับหนังสือเล่มนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะอวยพรอะไรให้กับแพรวไหมคะ
จริงๆสามสิบสองปีนะคะเป็น อะไรที่การันตีอยู่แล้วนะคะว่าแพรวก็โตเติบโตมาอย่างสง่างาม แล้วก็เป็นนิตยสารที่คู่กับคนไทยนะคะที่มีคุณภาพด้วยนะคะแล้วก็ใครๆก็อยากจะซื้อแพรวอ่านรวมถึงนักแสดงอย่างจุ๋ยใครๆก็อยากจะขึ้นปกแพรวใครๆก็อยากจะร่วมงานกับแพรวนะคะเพราะว่าแพรวมีคุณภาพนะคะแล้วก็นำสิ่งดีๆมาให้คนไทยอยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะใครๆก็อยากจะขึ้นปกแพรวอ้อมก็อยากค่ะ ตรงนี้เนี่ยคุณเมตตาคุณแพรค่ะอ้อมก็อยากนะคะ
ค่ะ
ก็ขอกันตรงๆนะคะถึงอ้อมจะเคยขึ้นซีเครตมาบ้างดูเป็นธรรมะแต่บางที
อยากแพรวบ้าง
อ้อมก็สวยบ้างอะไรบ้างได้นะคะ
ถ้าเกิดพี่อ้อมใส่ชุดว่ายน้ำแน่นอนเอาเลย
ไม่ต่อ
อ่า เห็นไหมคะตบมือกันเกลียวกราวหมดแผงแน่นอนรับรอง
เออ
เอาเลยไหมคะมีนาหน้า
หมด
หน้าเห็นไหมคะ
อ้อมถ้าพี่ตกลงอ้อมขอไปฟิตแป๊บหนึ่ง อ้อมขอไปฟิตแป๊บหนึ่งถ้าพี่หมิวตกลง พี่หมิวเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ขึ้นปกแพรวโทษนะคะน้องจุ๋ย
ค่ะได้ค่ะ
ปกแพรวของพี่หมิวไหมคะ
โอ้โหตั้งแต่ชีวิตที่ได้เติบโตมานี่ซื้อแพรวนี่มีพี่หมิวนี่อาจจะปีละสองเล่มด้วยซ้ำมั้งคะเนี่ย
พี่หมิวโทษนะพี่หมิวนี่ขึ้นมาแล้วกี่สิบปีคะ หมายถึงว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าสิบปีที่แล้วพี่หมิวขึ้นมาทั้งหมดกี่รอบแล้วคะ พี่พี่ข้างหน้านะคะผู้บริหารบอกขึ้นมาตลอด ยี่สิบปียี่สิบกว่าเล่มอุ้ยตายแรงอ้อมเกิดมาขึ้นอยู่กี่เล่มเองวะเนี่ย เอาว่าพี่ชุดว่ายน้ำก็เอาวะขอทำสถิติแล้วกัน ถ้าเกิดอ้อมชุดว่ายน้ำเนี่ยจะมีใครซื้อไหมล่ะคะ
โอ้ยซื้อ ซื้อ
ฮะอะไรนะ
ทูพีซ
ปิดหน้ากับปิดอะไรล่ะ ปิดให้แม่จะได้ไม่ต้องอายนะ
แว่นแว่นกับรองเท้า
เอาวะ ถ้าอ้อมถ่ายขอให้แถวยาวๆต่อเหมือนคริสปี้ครีมแล้วกันคนไปรอซื้อที่แผงเนี่ย
แน่นอนนะพี่อ้อมรับปากแน่นอน
โอเคค่ะอ้อมจะฟิตหุ่นตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป แต่ว่าตอนนี้นะคะน้องจุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
อ้อมคิดว่านะคะถึงคราวที่จะได้เจอกับผู้ชายที่อุ่นๆเสียงหล่อๆหน้าหล่อๆอีกคนหนึ่งแล้วนะคะและเชื่อว่าเป็นผู้ชายในฝันของผู้หญิงหลายคน
อบอุ่น ค่ะ แน่นอนค่ะ
ขอเชิญพบกับเขาเลยค่ะ